สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ปลาคุ้มสตางค์มีเมนูง่ายๆ แต่อร่อยมากมาฝากอีกแล้วจ้า นั่นก็คือ ปลายาวทอดราดซอสน้ำปลา เมนูทำง่ายๆ ทำกินเองที่บ้านได้เลย วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองจ้า หลักๆก็คือ ปลายาวหั่นเป็นท่อน เตรียมไว้เลยนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกนำปลายาวที่หั่นแล้วมาบั้งให้ทั่วชิ้นปลา เพื่อเวลาเราทอดจะกรอบทั่วถึงทั้งนอกทั้งในเลยจ้า จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เคล็ดลับนี้จะช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นแรงเกินไปเวลาทอดจ้า แล้วก็นำปลาที่เตรียมไว้มาใช้ทิชชู่ซับน้ำออกให้หมด เพราะถ้าเนื้อปลายังมีน้ำติดอยู่ พอทอดน้ำมันจะกระเด็นจ้า เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็นำปลาลงไปทอดในน้ำมันเดือดๆ ปิดฝาไว้สักครู่ให้ปลาสุกทั่ว ระหว่างนี้เราไปทำซอสน้ำปลากันเลย วิธีทำก็ง่ายมากๆ เพียงแค่นำน้ำปลาใส่ถ้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย เติมผงชูรสอีกนิด คนให้เข้ากันจนละลาย พอทำซอสเสร็จแล้วก็หันไปดูปลากันต่อ พอปลาสุกเหลืองกรอบได้ที่ ก็เทน้ำมันออกจากกระทะ จากนั้นเทซอสน้ำปลาที่เราเตรียมไว้ลงไปราดเลยจ้า กลิ่นหอมฟุ้งชวนหิวสุดๆ เสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย ปลายาวทอดราดซอสน้ำปลา เมนูง่ายๆทำเองได้ที่บ้าน อร่อยชัวร์ เมนูต่อไปเจ๊ปลาจะทำอะไรอีก คอยติดตามกันได้เลยจ้า บ๊ายบาย